ดูเอาว่าอร่อยไม่อร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยสุดยอดเลย
เราไม่กินจริงจังมากเลย
แนะนำแนะนำแนะนำ
อร่อยอร่อย
ของหากินยาก
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขูสุคนโนะแมะแซมไซคูนาคูเดยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสำราญดิ้งจ้า
ครับ ดิ้งจ่า
Yeah.
มาพี่น้องมื้อนี้สิพามากิน เคยกินบ่พี่นี่
ตัวอย่างล่ะ
ปลากระทิง
อุ้ยเคย
บ่แต่ว่ามัน
แต่ไม่เคยกินแดดเดียว
โอ้
แต่อันเนี้ยเคยกิน
อืม
มีมีต้มใช่ไหม
ใช่ต้มต้ม
มีมีต้ม ต้มแล้วก็
ต้มยำเนาะ
อันนี้
ทอด
ทอด
อ่าทอดเนี่ยไม่เคยกิน
ทอดกระเทียมเหรอ
ทอดทอดทอดใช่ทอดแล้วก็เอากระเทียมไปทอดเป็นหัวหัวอีกรอบ
เดี๋ยวเปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อนได้เปรียบ
Okay.
ชีวิตเรารักแต่สุราไม่มีหรอกแฟนไม่มีพันยา
เอาละมา
นิดนึง
เอาเมนูอะไรก่อนอ่ะต้มก่อนนะอ่ะต้มก่อน
ต้มก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวซิมน้ำมือก่อน
ชิมน้ำชิมเนื้อ
ซิมน้ำจักหน่อย
ดูครับ
ชิมน้ำก่อนเลย
สดโลสดโล
เป็นจังไหน
ชิมบ้างนะ
คล้ายๆต้มเอียนป่ะ
ฮะ
เอียนคือปลาไหลจ้ะ
คืออะไรอ่ะ
อืม
ต้มปลาไหลไง
อ๋ออ๋อ เฮ้ยเขาเรียกเอียนเหรอ
เอียดเอียด
ปลาไหลเขาเรียกเอียน อืม ได้อยู่
เนื้อเป็นไงเนื้อ
เนื้อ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 ดูที่เนื้อเหมือนเอียนเปล่าวะ
โอ้โหควันขึ้นโกเลย
เหมือนปะไม่เหมือนเอียนหรอก
บ่คือ
เนื้อบ่เอือนหรอก
เนื้อเป็นไง
เออแต่ เนื้อมันแข็งไหม
เนื้อแข็งเหรอ
เออ
แข็ง
เนื้อเหมือนปลากระพงไหม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่
บ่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 
แป๊บนึง
ไม่แข็งไม่ใช่
เดี๋ยวแป๊บนึงที่กูเคยกินอะนะมันจะย่างแห้งกว่านี้ อันนี้มันย่างแห้งน้อยมันเลยมันเลยเหมือนเหมือนเหมือน
มันแย่งมันแย่งน้อยนะคนนี้
มันเหมือนเหมือนเหมือนต้มสดอ่ะก็เลยยังไม่รู้ว่าเนื้อมันออกแนวไหนนะ ปกติถ้าเขาต้มแห้งๆมันก็จะหอมๆแล้วก็เนื้อมันก็จะแข็งๆนี่แหละ
อืม
มันปลาอะไรวะ
บ่คือบ่คือปลาหยังเลย
เหมือนแล้วเหมือนอะไรไหม
หึ
เหมือนปลาไหลก็ไม่ใช่นะ
บ่บ่ เพราะว่าคันคันเนื้อปลาโดยทั่วไปเนี่ยมันสิบ่คือมันเขาว่ามันเหนียวว่ามันสิบ่อันนี้มันสิออกแข็งแข็ง
อืม
มันไม่แข็งจะบอกแข็งมันนุ่มๆเหนียวๆมันไม่แข็งนะ
แข็งกัน มันแข็ง อืมมัน
มันเหนียวแบบเหมือนปลาสดอย่างนี้ใช่ป่ะ
เออมันนุ่มๆเหนียว
เหนียวแบบใหญ่ๆเหมือนปลาสด
ประมาณ
มันเหมือนไก่ปะ
อุ้ยไม่ใช่ ไก่อีกแล้วเดี๋ยวก็
เราเราจะเอาทุกอย่างไปเปื่อนไก่ไม่ได้
เยอะ
ไม่
นะ
เห็นอะไรคิดคิดอะไรไม่ออกก็เหมือนไก่ไปก่อน
ได้นะเดี๋ยวหน่องมาแม่งก็ทอดไข่เจียวอีก
เออ
นี่นี่นี่มึงเคยกินครั้งแรกนะที่มันแบบย่างแบบย่างแบบพอประมาณนะปกติที่กินคือก็จะย่างแบบแห้งๆแล้วมัน
ก็จะเป็นเนื้อแข็งแล้วใช่ไหม
ใช่มันจะแข็งๆมันจะกินคล้ายๆหอมๆอะไรเงี้ย
แต่อันนี้ก็ยังมีความหอมของการย่างอยู่นะนิดหน่อย
ใช่ใช่ใช่มันก็มีมีมีใช่ใช่ใช่มันก็ไม่ใช่ปลากระทิงมันก็ไม่ได้หากินง่ายนะ
เหมือนต้มโค้ง
ปลารส
ปลาหลดคือเราเคยกินตอนมันแห้งๆแล้วไงตามตลาดที่มันขายแบบแดด
ใช
อื่
เดียวเราก็เลยเปรียบเทียบรสชาติไม่ได้ไง
ม อืม เพราะว่า ขั้นปลารสส่วนมากกินกับย่าง
แต่มันมีรสชาติมากเลยนะเนื้อมันอ่ะ
อืม
มันไม่คาวแล้วมันก็เข้ากับน้ำต้มด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวลองซิมอันนี้ก่อน
อ่าอ่าชิมอันนี้ อันนี้เอือบเกลือนิดหน่อย
อันนี้ทอด
ดูน่ากินเนาะ
เฮ้ยพี่ต้องกินเนื้อกับหนังมันนะ เพราะว่ารสชาติมันอยู่ที่หนัง
ใช่หนังที่จริงมันจะอร่อยที่หนังแหละ
รสชาติอยู่ที่หนังเลย
นึกเลยมันเหมือนเนื้ออะไรวะ
พี่น้อง
พี่น้องเรียนเชิญเรียนเชิญตอน
อธิบาย
น้อง
ตอนนี้ทุกคน
รสชาติ
บ่ออกว่ะคือว่า
งงรสชาติหมดแล้ว ไม่แน่ใจว่าหลายคนรู้จักปลากระทิงหรือเปล่า ปลากระทิงเป็นปลาที่แบบว่ามันจะอยู่ตามแบบ
น้ำไหลด้วยป่ะ
ภูเขาน้ำไหลน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 
คือมันจะไม่ได้อยู่แบบตามหนองคลองบึงธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออมันมันไม่ได้อยู่ในคลองแบบคลองแม่น้ำเขาไม่อยู่นะเขาจะอยู่เหมือน
อืม
ปลากระทิง
ปลาเขาเขาอ่ะ
กษัตริย์มันก็เออเนื้อมันก็เลยออกออกไปแนวนั้นเนาะเพราะว่าเพราะว่าเป็นปลาที่ว่าอยู่น้ำ
มันแข็งแรง
อืม
น้ำป่าน้ำเขา
ปลากระทิงเป็นปลา
อืม
แอมไหมแอมไหม
น้ำจืด
แอมอยู่
เป็นปลาประเภทประเภทปลาหนัง
ใช่น้ำจืด
เอ่อ
นี่เมื่อกี้ไปเปิดดู Google มาแล้ว
ลักษณะลักษณะถิ่นที่อยู่อาศัยจะอยู่ในในน้ำไหล
คือกินอ่ะ
อืม
ลำธารน้ำตก
กินอ่ะมีความรู้สึกคุ้นเคยกับเนื้อแบบเนี้ยเหมือนเคยกินอะไรทักอย่างแต่เราก็บอกไม่ถูก
เอ่อ แม่น้ำ
ชื่อไฟลัมเป็นอะไร
อ่ะนิ้งลองลอง
ดูมาไหม
ฮะ
ชื่อไฟลัมของตัวนี้
สโคโฟบ
ก็เห็นบอกดู Google มา
มันมันอยู่มันอยู่ไพลัมเดียวกับปลาม้านะ
โอเคโอเค
นะ
เนื้อมันแน่นนะ
แน่น
อ่ะดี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 
เน้นสิบเจ็ดสิบแปดด้วยเนาะ
แน่นเปรี้ยเปรี้ยแน่นเปรี้ยเปรี้ย
แน่นเปี้ยเลย
แต่ยังนึกไม่ออกใช่ไหม
นึกไม่ออกขอขอคำใหญ่
ยังงงอยู่
กินเยอะๆได้
ขออนุญาตใช้มือนะครับ
เหมือนปลาดุกไหมเหมือนปลาดุก
ไม่
ปลาดุก
ย่างไหม
เหมือนไม่เหมือน
มันนิ่มมันนิ่ม
ไม่เหมือนปลาดุกเนื้อจะเละกว่านี้
ไม่เหมือน นี่เหนียวแข็ง
แน่น
มันแน่นมันเหนียว
อืม
มันเด้ง
มันไม่ได้มันไม่ได้แข็งนะ
ไปทำปลากายปะ
คล้ายๆคล้ายๆปลาช็อกเกอร์
เราเคยกินเหรอ
ตอนนี้เคยกินเนี่ย
เคยเคยกินเคยกินปลาดุกปลาดูดเรียกว่าปลาดูดแล้วนะ
ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นปลาที่อยู่น้ำ
ปลา
เออเออ
ไหลอ่ะ
เทศบาล
เนื้อ
มันว่ายน้ำตลอดอ่ะ
แม่นเนื้อเนื้อสิ
ใช่ไหมปลาช็อกเกอร์ใช่ไหมเพราะว่าดูจากทรงการบรรยายแล้วบอกว่าเนื้อมันแน่นน่า
เออเออ
เนื้อมันแน่นเด้งแข็ง
จะคล้ายๆช็อกเกอร์
อ่ะกินบ้าง
เหมือนไก่
โอ้มาไก่ก็
แล้ว
คล้ายคล้ายไก่
แล้วตอนนี้ผู้ชมก็พิมพ์มาว่าเนื้อปลาช็อกเกอร์รสชาติยังไง
ไก่แล้ว
ไม่เคยกิน แต่เนี้ยผมอยากกินอันเนี้ย
เออดูน่ากินอร่อยด้วย
ใช่
โอ้น้ำจิ้ม
เด้งเด้งไอ้นี่มากเลย
โอ้ยังไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ได้โอ้
เออ
อยู่ใส
กินเปล่าๆไปก่อนดูว่าเนื้อมัน
เอาบ่เห็นว่ะ
ไม่เลย
มันมีรสชาตินะ
ว่ามันในหม้อเหลืออยู่จังใส่ไป
โหอร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อยนะ
อร่อยอ่ะ
แล้วเดี๋ยวชิมย่างเนี่ยทำเนี่ย
โยโยชิมไปแค่หนังนิดเดียวเอง
น้ำจิ้มเป็นไง
มากินเนื้อมันเด้มแล้วก็มาช่วยนึกสิ
บ่อัน
อะไรวะ
อันทอดนี่มันสิคล้ายๆคล้ายๆปลารส
เฮ้ยจริงๆช็อกเกอร์พอหาได้นะ แต่
ช็อกเกอร์โยหาให้ไม่ได้เลยอ่ะใครไปหาให้ได้บ้าง
ต้องไปหาเองนู่น
เนื้อเนื้อดีว่ะ
ที่อยู่หลังไอ้ที่อยู่ตรงไอ้นี่ไงวัดวัดของขาวอ่ะ
เนื้อดีมากเลยนะ
น้องคนนี้เขาเนื้อตัวดีมาก
อ๋อลูกแกะเหรอ
ใช่เนื้อตัวเขาดีมากเด้งดึงเด้งดึงขาโป๊ะ
อ๋อ บอกแกเยอะแยะ
เนื้อตัวดีมากเนื้ออร่อยหวานฉ่ำเด้งเด้ง
จริงเหรอรสชาติดีเลยใช่ไหม
ดีเลย
ก็เนื้อไก่
แหมเดี๋ยวตกเลย
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไก่อีกแล้วเหรอ
ไอ้นี่มาตลอดอ่ะอะไรมันก็ไก่อ่ะ
มันมัน เอาจริงมันอยู่เวเดียวกับไก่จริงๆนะ
มันไม่ไก่หรอกมา
รู้ว่าผมกินอ่ะถ้าผมไม่คิดถึงไก่ผมคิดถึงเนื้ออะไรรู้ป่ะ
อืม
เหมือนในเนี่ยเคยกินเนื้อจระเข้ไหม
เหมือนเหรอวะ
มันไปเวเดียวกันเลยเออมันจะแบบอย่างเงี้ยแต่อันนั้นอะ
แน่นแน่นเหนียวเหนียว
จระเข้มันจะแบบมีเอ็นนิดนึง
อืม
อ่าแต่ว่าไปเวเดียวเลยแน่นๆเหนียวๆอย่างเงี้ย
ดึงน้ำสดออก
สรุปคือปลามันเนื้อดี
อืม
อร่อย
อันนี้ก็สั่งมาจากภาคอีสานเหมือนเดิม
อืม
โอ้ยไอ้ทอดโคตรอร่อยดูอันต้มนิดนึง
เอาดิ
เนื้อดีอร่อยแต่ต้องบอกก่อนว่าผมกิน
อุ้ยทำไมมัน
อืม
ปลาน้ำจืด
มันคือออกแข็งๆกันวะ
ประเภทหนังเยอะไม่ได้
ทำไมอ่ะแพ้เหรอ
เป็นเป็นเก๋าเป็นเก๋า
เป็นเขา
จริงเหรอเกี่ยวเหรอ
เออเกี่ยว
พี่ก็กินเนื้อดิพี่ก็กินเนื้อดิ
สรุปว่ายก
แต่ก็ไม่รู้เหมือนอะไรแต่อร่อย
แต่ว่าสรุปยกให้เขาว่าเป็นปลาเป็นปลาที่รสชาติดี
อร่อยมาก
อืม
น่าหามาทำกับข้าวกิน
ใช่เนื้อเด้งสู้ฟัน
ข้าวสวยร้อนๆเป็นไงข้าวสวยร้อน
ได้ทอดไข่เจียวมาด้วยป่ะ
ไข่เจียวมาด้วยนะ
ๆเป็นไงเป็นไง
แล้วก็เอาไอ้เหี้ยทิ้งไป กินไข่เจียวกับข้าว
เดี๋ยววันไหนไปหน่องเอา
ไข่
ไม่ต้องใส่เงินให้มันกิน
ไข่เจียวสูนี่เขามาทุกคลิปเนาะวันนี้เนาะ
เอ้ยไม่ได้หรอกคลาสสิก
มาน้องมา
น้องโบลองไหมครับ
อะไรอะคะ
กระทิงครับ
ปลากระทิง
มากินกระทิง
ปลากระทิง
แล้วแล้วบอกให้หน่อยว่า
บอก
มันเหมือนอะไรเหรอ
texture เนื้อเหมือนอะไร
ไม่ใช่ texture เนื้อมันเหมือนปลาอะไรดีกว่า
เออมันเหมือนปลาอะไร
ไม่เหมือนปลา มันก็เป็นปลาปกติ
ไม่มันไม่ปกติ
อืม
อ๋อพี่โบ
หรอก
มันเหมือนมันเหมือนปลา
เคยกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาช้อนก่อน
อะไรล่ะ
เอาช้อนมา
ทอดอะอร่อย
ไหนอู้อันนี้อันนี้น่ากินอ่ะ
อ่า
ต้มยำอ่ะ
สดน้ำกัน
หอม แล้วก็กินเนี้ย ปื๊ดเข้าไปแหละ
อืมแซ่บ
ดูพี่น้องกินเป็นตัวตัวเลยอร่อยไหมล่ะ
เฮ้ยอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอพี่น้องอย่าลืมกินกระเทียมมันกับแก้มด้วยนะกระเทียมทอดมา
อืม
ไม่เหมือนปลาไหลเหรอ
ไม่เหมือนปลาไหลมัน
ปลากระทิงแม่ชิมเปล่า
ปลาไหลเนื้อนิ่มกว่านี้โบ
เนื้อนิ่มกว่า
หรอ
ม
นี่มันเนื้อเนื้อแข็
จริง
ี
งมาเลย
ปลาทอดกับต้มยำ
มันเหนียวเหนียวนุ่ม
เนื้อมันไม่แข็งมันมันหนึบสู้ฟันอ่ะนะ
แต่มันต้มยำไหม อืมใช่ใช่ใช่
แข็งแข็งหนึบหนึบ
หนึบสู้ฟัน
มัน มันแบบมันได้เคี้ยวมันได้แบบว่า
เออเออใช่
ได้อะไรเงี้ยถือว่า
อืม
มันไม่มันไม่ยุ่ย
อร่อย
เพราะว่าถ้ามันแห้งมากไปกว่านี้มันก็ไปทาง
อาชิมทอดชิมทอด
สี่สิบเข้าไปป๊าดซดไปสองช้อน
ปลาชะโด
อ่ะขอชิมทอดหน่อยนะคะ
หืม โอ้โห
อุ้ย
ระวังข้างบนคมพี่
ทอด ทอดอร่อยมาก
ทอดอร่อย
อร่อย
หาพายมาชิมไอ้นี่หน่อยต้มยำ
เอาเดี๋ยวเอา
พี่ร้านเขาแปลว่าอร่อยมากเลยเนี่ยแกไม่พูดอะไร
อืม แต่ชอบต้มมากกว่า
ใช่ สี่สิบป๊าดเข้าไปแล้วตบไปสักสองช้อนนะ
เดี๋ยวนะ
อืมนี่นี่อันนี้เด็ดเลย
เข้าไปพัก
ข้าวผัด
สุดยอด
ผัดเค็ม
ปลากระทิงมันมีชื่อภาษาสวยไหม
เติมเค็มอีกนิด
บัวไปกินเพิ่ม
เฮ้ยจะมาปรุงอะไรในหน้าเขา
แต่นั้นย่างอาจจะให้ดีย่างหน่อยๆแล้วก็แบบเหมือนต้มสดก็อร่อยนะเออเหมือนที่น้องบอกที่เอาไปต้ม
เพราะ
ต้มโค้ง
ต้ม
ต้มโคลต้มเปรตเออ
ต้มเป็ดอะ ที่ต้มตอนที่มันเป็นๆน่ะที่น้องบอก
แต่แล้วมันมันดูโหดร้ายไป
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงที่เขาทำกินกันนะ
ดูพี่สำราญกินโคตรน่ากินเลยกัดกินเป็นตัวตัวเลย
แต่ชาวบ้านเขาทำทำกินอย่างนั้นจริงๆนะ
ใช่ใช่
ไม่พูดอะไรอีกแล้วแปล
บ่
กระติบ
ว่าอร่อย
ที่สี่ที่สี่ที่
กระติบบัง
อร่อย
สี่กินแล้วมันบ่บ่จังนะมันบ่คัก
บอจังเนาะ
อืม
บอจังเลย
อืม
เนื้อมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นใช่ไหม
อืมเนื้อเยอะ
เนื้อเนื้อหลาย
อ๋อ
เนื้อเยอะนะ
เอ้ยแต่แต่แต่ทอดอะเนื้อมันแคะง่ายกว่าต้ม
เนื้อเยอะ
อืม
มันแคะยาก
ปลากระทิงกับปลา
แต่ก้างไม่ค่อยมีเลยนะ
กลางมันที่มีอยู่แค่ช่วงช่วงพุ่ง
ไม่ค่อยมี
อ๋อ
น้อยเดียว
ปลากระทิงกับปลาหลุดเหมือนกันปะ
ไม่มันหุ่นมันเหมือนกันแต่เนื้อไม่เหมือนผมว่าปลาหลดเนื้อไม่ค่อยมี
มัน
อืม
ส่วนใหญ่เขาจะย่างแห้งๆแล้วก็มาต้มซดน้ำเอา
ปลารส
ปลาโหลดส่วนใหญ่ก็คือ
กี่บาทนะ
ปลารสโตน้อยเดียว
ทอดให้มันกรอบไปเลย
ซื้อมากี่บาท
นี่ก็ตัวมันเล็ก
โลละสามหรือสี่ร้อยน่าจำไม่ได้
นี่ตัวมันใหญ่
อู้แพงเหมือนกันนะ
ก็ก็ไม่ถูกก็ไม่ถูก
แต่แต่ว่าได้ประมาณหนึ่งสองสามสี่ประมาณอ่าแปดตัวนะได้แปดตัว
อ๋อแปดตัวเองเหรอ
อันนี้เกียวซื้อมาโลเท่าไหร่นะเขาขายโลเท่าไหร่นะ
สามสี่ร้อยนี่แหละอยู่จำ
อืม
แปดตัวก็น้อยนะ
ราคาได้
แล้วก็มองว่านี่คืออะไรกระเทียม
เราก็หาซื้อไม่ได้เนาะ
กระเทียม
กระเทียมกระเทียม
ถ้าทอดกรอบไปเลยอ่ะ ผมว่าไม่อร่อยมันต้องทอดอย่างนี้แหละ
เคี้ยวไปเคี้ยวมานึกนึกออกแล้ว
เนาะอืมให้มันมีแบบว่า
เออ
มันเหนียวกว่าเนี่ยตัวนี้นะ
ความจุยซี่ของเนื้อนิดนึง
ใช่ให้มีรสชาติเนื้อ
มันเหนียวกว่ามันเหนียวกว่าเนื้อปลาดุกนิดเดียวเอง
อืม
อืมอืม
จริงๆแล้วนึกออกแล้วมันเหมือนปลาดุกนี่แหละเนื้อมันนะแต่มันเหนียวกว่า
เหนียวนุ่มกว่า
แข็งแข็งกว่าหน่อย
นะแต่รสสัมผัสมันปลาดุก
ได้
โหเนี่ย
ย่างนี่แหละ
อืม
ดูข้างนี้ดิเนื้อบานเลย
แต่ถ้าต้มอ่ะ แต่ถ้าต้มอ่ะ
เนื้อฟูเด้งเลยอะ
อ่า
เนื้อแบบเนื้อปลาสดสดมากเลยเนี่ย
ใช่
เจ้าเนี้ยเจ้าเนี้ยเนื้อสดมากเลยนะ
เหนียวดีอ่ะ
หน้าหน้าตาเหมือนจะแบบน่ากลัวนะแต่รสชาติอร่อยมาก
เนื้อมันสดมากเลย
เขาฟีดมาเหรอ
เฮ้ย
รสชาติ
หรืออะไร
เขาฟรีเขาฟรีแข่งกันเลย
อร่อย
เนื้อมันดีนะ
อร่อยอะแซ่บใหญ่เลยเอา
เออแล้วก้างน้อยนะก้างถือเป็นปลาที่ก้างน้อยมาก
แต่พี่ยิ้มไม่กล้ากินนะพี่ยิ้มบอกว่าหน้าตามันน่ากลัวเขาก็เลยไม่กิน
กูว่าเขากินมาไม่รู้กี่ตัวแล้วมั้ง
ไม่กินไม่กินไม่ค่อยได้กิน
ไอ้ยิ้มมันนะ
ไอ้ยิ้มไม่กินของแปลกเหรอ
ไม่รู้ไม่กิน
กระทิงนี่เขามีกระทิงธรรมดากับกระทิงไฟป่ะหรือว่าพันธุ์เดียวกัน
ไม่อันนี้ ติดคุกนะเนี่ยสัตว์สงวนกระทิงอ่ะ
อันอันนั้นกระทิงกระทิงเป็นตัวตัวไม่ใช่อันนั้นไผ่ไผ่ล่ำเดียวกับกระบือ
ทำไมกันไม่เอากัญชาใส่ลงไปด้วยอ่ะ
กระชาไม่ต้อง
อันนี้ขนาดบ่ใส่นะ
ไม่มันใส่ได้มันไม่ผิดกฎหมายเนี่ย
ชูชูรสก็ชูรสก็ครึ่งกระปุกแล้ว
ไม่ไม่เฮียว่าแล้วมาอร่อย
<laughs>
โอ้โหนี่พลาดเนี่ย
รส รสใส่น้อยเดียว
ตอนต้มไม่เรียกว่าจะไปเก็บกัญชามาให้หลงอยู่นิดหน่อย
บ่บ่บ่ใส่มันถึงว่าหรอก
โอ้มาทันแล้วโอ้มันมันหัวเราะแล้วโอ้โหนี่น้ำหมดเลยถ้าใส่กัญชา อีนี่ก็ไม่ธรรมดานะอีนี่ก็แดกเสด็จเหมือนกัน
เฮ้ยมันอร่อยเนื้อตรงครีบมันน่ะ
เหมือนปลาดุกไหมอ่ะพูดจริงนึกนึกออกไหมคล้ายปลาดุกแต่เหนียวกว่าปลาดุกย่างนะตัวนี้นะไม่เหมือนนี่นะ
มันกรอบ
ปลาดุกมันนิ่มเนาะ
ผมว่า
มันนิ่มกว่าแต่ว่าคล้ายๆกัน
อันนี้มันแข็ง
ผมว่า texture texture ปลาดุกมันมันเละมันเละปลาดุกมันเออมันออกเละ
เนื้อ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  อันนั้นมันเล็กกว่าแต่ว่าแต่ว่าคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันแหละ
อันนี้จะได้เหนียวกว่าเฉยๆนะ
อืมอันนี้มันจะเหนียวกว่า
สรุปคือมันเจ๋งกว่าอยู่แล้วล่ะ
มันจะเหนียวไปทางปลากายอ่ะอันเนี้ย
สุดยอดสุดยอดตัวนี้ก็ top five
ใช่ใช่
ปกติปกติแบบว่าเอ่อหลายๆคลิป
โอ้ยสองช้อนมา
นะคะยิวก็จะมีหน้าที่ไปเก็บกิน
เนี่ยสองช้อน
อ่าอ่า
ตอนที่เหลือแต่อัน
แล้ว
ใช่
นี้ยังไม่ได้เก็บกินแล้วไม่เหลือ
ไม่น่าเหลือไม่น่าเหลือ
นะเหลือเหลือ
เหลือเหลือ
ผมให้อยู่อันดับสองรองจากไอ้นี่เลย
ไข่เจียว
กุ้งจ่อม
เมี่ยงอะไรนะ
อ๋อ
อ๋อแม่เป้งแม่เป้ง
แม่เป้งผมให้
อ๋อชอบแม่เป้ง
ก็แม่เป้งวันนั้นไม่เฮ้ยกูไม่ได้กินเลยว่ะ
ให้อันนี้อยู่อันดับสองเลย
กูไม่ได้กิน
โอ้ยกูไปอยู่กูไปอยู่
อ๋อไม่อยู่ใช่ป่ะ
อยู่บ่อยู่
อืมกูไปอยู่
ไม่อยู่ใช่ไหม
ชอบชอบกุ้งจ่อมอ่ะ
อร่อยเหรอ
อันนี้
กุ้งจ่อม
อ๋อกุ้งจ่อมทอดไอ้กุ้งจ่อมทอดไข่ใช่ไหมโอ้ชอบ
นี่ยังกุ้งจ่อม number one อยู่เหรอ
ยังยังยัง
โอ้ชอบโอ้ชอบทอดไข่อะนะ
มันมันแปลกไงเราไม่คิดไม่คาดหวังไง
แล้วแต่เมนูที่สำราญเลือกไม้กินอร่อยอยู่หลายอย่างบางทีนึกไม่ออกแต่ว่า
อร่อยจนด่าพี่สำราญมานะ
อืม
ทำเหี้ยอะไรอร่อยจัง
เออบอกทำได้ไงวะ
ทำเหี้ยอะไรยิบหายนะ
แม่งอร่อยโคตรอร่อยเลย
อันนี้เป็นคำชมแม่นบ่
<laughs> ในการชมในการชม
ชมจากใจ
ขอบคุณครับ
<laughs> มันไม่น่าเชื่อไงกุ้งจ่อมอ่ะ
โอ้โห
อันนี้ก็อร่อยแต่ว่าอันนี้มันคือมันรู้อยู่แล้วว่าปลามันกินได้
อันนี้อันนี้ต้มต้มยำนี่ได้กลิ่นปลาร้าไหมใส่ไปนิดนึง
นี่
ไม่มี
มีเลย
กระเทียมทอดเนี่ยมาหัวหัวอย่างนี้นะแจ่วหน่อยนะ
อืม
โอ้พี่สำราญแล้วแท้เลย
อืม
แดกแจ่วให้หมดเลยนะ
โลเท่าไหร่ก็โลโลโลสามร้อยบ่
มันหากินยากนะน้อง
จับยากนะ
สามสี่ร้อย
แล้ว
อ่ะไป
ใช่ไหม
แล้วเป็นปลาที่ทำง่ายมากอ่ะคือไส้มันน้อยมากเลยเว้ย
อืมอืม
อืม
ไส้มันน้อยมาก
เหมือนปลาไหลไส้มันเหมือนปลาไหลใช่ไหมน้อยปลาไหลก็ไม่มีอะไรนะ
ประมาณเออประมาณปลาไหล
ดียังไม่มีเลยเนาะพี่
บ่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 มี
เออ ไม่มีอะไรเลยนะมีแค่รสดีนิดเดียวเองนะแล้วก็ลงทอดจบ
อืม เนี่ย
อืม
กินกับกระเทียม
โอเคพอได้แล้วไป
อืม
อ๋อ
ปิดคลิปได้แล้ว
แอมเหรอ
พอเหรออืมมาอร่อยเลย
เอาละ
โอ้โหนี่เขาก็ดูดนิ้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ค่อยไปซัดไปซัดหลังกล้องต่อไป
แอม
อือหือ
อืม
ไปพี่สำราญ
ก็
เอาฝากฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง คันอยากก็ไปหามากินซะเนี่ยแต่แอมหลายก็ฝากช่อง
แนะนำแนะนำแนะนำปลา
เพจ Facebook เนี่ยช่องสำราญดิงจาภาคกินอาหารอีสานแซ่บๆแล้วก็ช่อง YouTube คือเขาฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe หลายๆ
แล้วก็เรา
สิได้
เรานี้ พบกับพบกับใครเอ่ย
เร็วๆนี่ พบกับ
อากูคอกซิ่ง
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 ใช่
ครับฝากพี่น้อง
อากูเพิ่งไปรับรถกลับมาอากูรถมีปัญหาคัสซีนิดหน่อยตอนนี้อากูทำรถเรียบร้อยแล้ว
F FC ไว้เนี่ย
เดี๋ยวไว้รีวิวให้ดู
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อืม
แปะลิงก์แปะลิงก์แปะลิงก์ไว้ให้เพราะว่าช่องเพิ่งสร้างใหม่บางทีไป
รีวิวให้ดู
search แล้วมันไม่เจอ
ไม่ไม่กดกดไปปักหมุดใต้คลิปแล้วมีคน
ใช่ใช่เขายังไม่เจอ
โอเค
ติดตามสองสามร้อยแล้ว
โอ้ย
อ๋อเร็วนะ
ใช่ใช่มีคนอยากดูอยู่แต่ว่าพอดีที่ไม่ไม่ได้ถ่ายเพราะว่า คือรถอากูพูดจริงคัสซีกูหักตอนนี้กูไปดามมาเรียบร้อยแล้ว
นั่นแหละเร็วๆนี่แหละเร็วๆนี่แหละที่เปิดให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ติดตามเข้าไปชม
น่าจะประมาณ ปีสองพันสามสิบ
ตายแล้ว
อันนี้อากูว่าไม่รู้ว่าอากูจะอยู่ไหวหรือเปล่านะหลานอ่ะฮะ
ปีปี ปี ปีปีอะไรนะ สองพันสามสิบ
สามสิบ
สามสิบเออ
งั้นเดี๋ยวเร็วๆนี้พบกับนิงกี้สไตล์ก่อนเลยครับ
วะ
ก่อนสิจากกันก็มีอย่างหลายพี่น้องฝากไว้คือเก่า มักสำราญน้อยๆแต่ให้มักโดนๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้
กินเป็นฟิชโชเลย
อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ครับ
ับ
ับ
ดูเอาว่าอร่อยไม่อร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยสุดยอดเลย
เอาแม่งกินจริงจังมากเลย
แนะนำแนะนำแนะนำ
อร่อยอร่อย
ของหากินยาก